เพื่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดอกอ้อบ้านนาค่ะ มึงว่าหน่อยอ้อ ฮ้องหาแต่แม่ ฮ้องดีดี แม่มีอยู่กะฮ้อง เห็นแม่อยู่กะฮ้อง นั่นน่ะ ฮ้องดีคัก ไปไป ไปนำหมู่น่ะนะ ฮ้องเฮ็ดหยัง แม่กินหญ้าอยู่ ไป เพิ่น สู้น้องวันใหม่บ่ได้เลย บักวันศุกร์ มันเห็นบ่วันใหม่อะ บ่ฮ้องจักเทื่อ ไปไปล่ะไป เออ แม่กินหญ้า เป็นจั่งซี้ล่ะ งัวตัวนี้แม่อยู่อยู่กะฮ้อง บ่คือวันใหม่พุ้น วันใหม่โดดดอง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 ไปกินหญ้านำหมู่แล้วพุ้นน่ะ พุ้น แข็งแฮงคัก แข็งแฮงอีหลี ไปแม่ ฮ้องอีหยัง ฮ้องดีดี ยามมื้อคืนก็บ่นอนเด้ ยายว่า แม่ก็บ่สนใจลูกเด้ บ่สู้คือไอ้วันใหม่วะ วันใหม่แม่กินแต่ข้างแม่เด้ ถึงเวลาก็นอนข้างแม่ แม่ก็เอาลูกดีดี ตัวนี้หยัง กะมึงลูกดีอยู่ แต่ว่าเวลามันกินหญ้ามันสิบ่สนใจลูกแหม มันสิปล่อยลูก บัดนี้ลูกก็ฮ้องเด้ บัดนี้อยู่ใกล้แม่ปานใดก็ฮ้อง สมกับเป็นงัวน้อยอีหลีพุ้น โดดดองๆ ไว้ล่ะ พุ้นน่ะ วันใหม่อะ อยู่กับหมู่พุ้นน่ะ กับแม่พุ้นน่ะ มึงพี่น้อง มึง ปล่อยงัวเลี้ยงซุมื้อซุมื้อ ประมาณบ่าย 3 โมงออกก็ปล่อยเลี้ยง แดดอ่อนๆ ตอนเช้ากับตอนเที่ยงๆ เนี่ย ไอ้ตาสิไปเอาใบอ้อยมาให้มันกิน มื้อละสองคันรถ บ่ายๆ ประมาณบ่าย 3 ออกก็ปล่อยออกมากินหญ้า กินหญ้า พอให้มันอุ่นท้อง ถึงเวลาที่มันอยู่รอประตูออกรถ มันฮู้ว่า เออ บ่าย 3 แล้วสิออกเด้อ จักหน่อยก็ไล่เข้าคอก เลี้ยงประมาณ 2 ชั่วโมง บ่าย 3 บ่าย 4 5 โมงแลงก็ไล่เข้าคอก แล้วมันก็อิ่มไปกินน้ำ แต่บัดนี้มันก็บ่ได้เลี้ยงยากพี่น้อง เพราะว่ามันกินหญ้าอิ่มแล้ว ก็แค่เอามันออกมาเล็มกินหญ้า พอมีวิตามินซื่อๆ กินแต่อ้อยหลาย คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องดอกอ้อบ้านนาเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย